ด่วนพรุ่งนี้เริ่มแล้วลมมรสุมแรงขึ้นร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้ทั่วไทยจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากพิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นมุกดาหารอำนาจเจริญลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีฝนตกหนักบางแห่งโปรดติดตามรับมือ